มาแล้วครับ ระเบียบโลกที่อเมริกาเขียนขึ้นมากับมือเมื่อ 50 ปีก่อน กฎเหล็กที่ทำให้ดอลลาร์เป็นพระเจ้า บัดนี้มันได้พังทลายลงแล้วครับ สัญญาที่ผูกเงินดอลลาร์ไว้กับน้ำมันได้หมดอายุลงอย่างเป็นทางการ และนี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือการประกาศสงครามทางการเงินครั้งใหม่ที่โลกไม่เคยเจอมาก่อน คืนนี้เราจะมาเปิดโปงแผนการที่แยบยลที่สุดของจีน ที่จะใช้ไฟฟ้า อาวุธแห่งอนาคต มาปิดสวิตช์อเมริกาให้มืดมิดไปตลอดกาล เดี๋ยวคลิปนี้แอดคินจะมาเล่าให้ฟังครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150 ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับ นั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผม แอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในโลกภูมิรัฐศาสตร์ตอนนี้ครับ เป็นเรื่องที่ถ้าคุณรู้ก่อน คุณจะเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา แผนการของจีนที่จะใช้ไฟฟ้าแทนน้ำมัน เพื่อโค่นล้มบัลลังก์ของเงินดอลลาร์สหรัฐ ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเงินดอลลาร์ถึงยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจอเมริกาดีอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเพราะดีลลับที่เกิดขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อน ข้อตกลงที่เรียกว่าเปโตรดอลลาร์ ย้อนกลับไปปี 1974 อเมริกาได้จับมือกับซาอุดิอาระเบียบอกว่า เฮ้ยพวกนาย ขายน้ำมันให้คนทั้งโลกใช่ไหม ต่อไปนี้ขายเป็นเงินดอลลาร์เท่านั้นนะ แล้วเราจะคุ้มครองบัลลังก์ให้พวกนายเอง เปรียบเทียบง่ายๆเลยครับ เหมือนโลกนี้เป็นศูนย์อาหารขนาดใหญ่ อเมริกาไปทำดีลกับร้านขายน้ำเจ้าเดียวในศูนย์ บอกว่าร้านนี้จะรับเฉพาะคูปองอเมริกาเท่านั้น ทีนี้ไม่ว่าคุณจะไปกินข้าวมันไก่ กินก๋วยเตี๋ยวร้านไหน สุดท้ายคุณก็ต้องวิ่งไปที่ศูนย์ของอเมริกาเพื่อแลกคูปองอยู่ดี เห็นภาพไหมครับ อเมริกาได้กินค่าตงจากทุกธุรกรรมในโลก นี่คือเสาหลักที่ค้ำบัลลังก์ของอเมริกามานานถึง 50 ปีทำให้เขาสามารถพิมพ์เงินได้ไม่อั้น เอาไปสร้างกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเอาไปคว่ำบาตรใครก็ได้ที่ไม่เห็นด้วย แต่แล้ววันพิพากษาก็มาถึงครับ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2024 ที่ผ่านมา สัญญาลับอายุ 50 ปีนี้ได้หมดอายุลง และที่ช็อกโลกคือซาอุดิอาระเบียไม่ต่อสัญญาครับ นี่คือการส่งสัญญาณให้คนทั้งโลกรู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งดอลลาร์อีกต่อไปแล้ว ทำไมล่ะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ การที่อเมริกาใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธ คว่ำบาตรรัสเซีย ยึดเงินสำรองเขาเฉยๆเลย มันทำให้ประเทศอื่นๆ ตาสว่างว่า การเก็บเงินดอลลาร์ไว้เยอะๆ มันไม่ใช่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่มันคือตัวประกันทางการเมืองดีๆ นี่เอง ประกอบกับการพังงาดขึ้นมาของกลุ่มบริกส์ที่ตอนนี้มีสมาชิก 10 ประเทศแล้ว มันกลายเป็นขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ที่พร้อมจะท้าทายอเมริกา การที่ซาอุไม่ต่อสัญญา มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นของสงครามครับ แต่มันคือการประกาศผลของสงครามที่สู้กันมานานแล้วต่างหาก เอาละครับ เมื่อบัลลังก์เก่ามันสั่นคลอน คำถามคือ แล้วใครจะขึ้นมาแทน เรื่องนี้ต้องยกให้กูรูระดับโลกอย่างโซตันโปซา อดีตนักยุทธศาสตร์ของเครดิตสวิส เขาบอกว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคเบรตตันวูด3คือการเปลี่ยนจากโลกที่เชื่อในเงินกระดาษหรือ Inside Money ไปสู่โลกที่เงินต้องผูกกับของจริงที่จับต้องได้ หรือ Outside Money ในอดีตมันคือทองคำยุคต่อมาคือน้ำมัน และในอนาคตที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี่แหละครับ มันคือไฟฟ้า ทำไมต้องเป็นไฟฟ้า เพราะไฟฟ้าคือเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจยุคใหม่ รถยนต์ก็ใช้ไฟฟ้า โรงงานก็ใช้ไฟฟ้า เมืองทั้งเมืองก็ใช้ไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุด สงครามแห่งอนาคตอย่าง AI ก็กินไฟฟ้าเป็นอาหาร ใครคุมไฟฟ้าได้ ก็คือผู้คุมอนาคตของโลกใบนี้ และคนที่มองเกมนี้ขาดมาเป็น 10 10 ปีก็คือ จีนครับ ในขณะที่อเมริกายังวุ่นวายอยู่กับการเมืองภายใน จีนกำลังสร้างจักรวรรดิพลังงานอย่างเงียบๆ แต่ยิ่งใหญ่จนน่าตกใจ ผมจะให้ดูตัวเลขที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคุณจะอึ้ง แค่ครึ่งปีแรกของปี 2025 จีนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใหม่ไปถึง 212 กิกะวัตต์ ซึ่งตัวเลขนี้มันช็อกตรงที่มันมากกว่ากำลังผลิตที่อเมริกามีอยู่ทั้งประเทศรวมกันณสิ้นปี 2024 ซึ่งมีอยู่แค่ 178 กิกะวัตต์เท่านั้น ถ้าดูเรื่องเงินลงทุนนะ โอ้โห ในปี 2025 ปีเดียว จีนทุ่มเงินด้านพลังงานไปเกือบจะเท่ากับที่อเมริกากับสหภาพยุโรปรวมกันซะอีก นี่มันไม่ใช่แค่แซงแล้วครับ แต่มันคือการทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น ตัดภาพมาที่อเมริกา โครงข่ายไฟฟ้าของเขา หรือที่เรียกว่า power grid เนี่ย มันเก่าแก่เหมือนสร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ โดนพายุทีก็ดับที อุปกรณ์เสียก็ดับที ล่าสุดกระทรวงพลังงานของอเมริกาเอง ออกรายงานเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 เตือนว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ภายในปี 2030 อเมริกาอาจจะเจอปัญหาไฟดับเพิ่มขึ้นถึง 100 เท่า โอ้โห ประเทศที่เรียกตัวเองว่ามหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกกำลังจะไม่มีไฟใช้ มันเหมือนกับว่าอเมริกากำลังพยายามสร้างรถซุปเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดในโลก นั่นก็คือ AI แต่ดันจะเอารถไปวิ่งบนถนนลูกรังที่สร้างมาไว้เมื่อ 100 ปีก่อน ในขณะที่จีนกำลังสร้างซูเปอร์ไฮเวย์สายใหม่เชื่อมต่อไปทั่วโลก และนี่คือไคลแม็กซ์คุณเลือกเลยครับ จีนไม่ได้แค่สร้างไฟฟ้าไว้ใช้เอง แต่เขากำลังจะเปลี่ยนไฟฟ้าให้กลายเป็นเงิน แผนการนี้มันเรียบง่าย แต่ฉลาดและน่ากลัวมากครับ ผมจะอธิบายให้ฟังเป็นข้อๆ จีนใช้โครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ทุ่มเงินมหาศาลไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาในเอเชีย แอฟริกา และละตินอเมริกา ประเทศเหล่านี้อยากพัฒนา แต่ไม่มีเงินดอลลาร์ไปซื้อเทคโนโลยีหรือจ่ายค่าพลังงาน จีนเลยยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า เดี๋ยวเราสร้างโรงไฟฟ้าให้ สร้างสายส่งให้ แล้วพวกนายก็จ่ายค่าไฟให้เราเป็นเงินหยวนก็พอ ไม่ต้องใช้ดอลลาร์ เห็นภาพไหมครับ นี่คือการสร้างระบบเพโตรหยวนเวอร์ชั่นใหม่ แต่เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าที่จีนผูกขาดเทคโนโลยีและการผลิต มันคือการบังคับให้ทุกประเทศที่อยากมีไฟฟ้าใช้ต้องวิ่งมาแลกเงินหยวน ต้องถือเงินหยวนเป็นทุนสำรอง เหมือนที่เคยทำกับดอลลาร์เป๊ะๆ และนี่ไม่ใช่ทฤษฎีนะครับ มันเกิดขึ้นแล้ว ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือ ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองครับ ลาว จีนเข้าไปลงทุนโครงการพลังงานสะอาดมูลค่ากว่า 1,450 ล้านดอลลาร์ และการชำระเงินทั้งหมดทำด้วยเงินหยวนโดยตรง ไม่ต้องผ่านดอลลาร์แม้แต่เซนเดียว จากเดิมที่เราต้องเอาเงินกีบไปแลกดอลลาร์ แล้วค่อยเอาดอลลาร์ไปแลกหยวน โดนหักค่าธรรมเนียม 2 ต่อ ตอนนี้เขาสามารถข้ามหัวดอลลาร์ไปได้เลยครับ หรือจะไปดูที่ทวีปแอฟริกา ตอนนี้ 53 จาก 54 ประเทศ เข้าร่วม BRI กับจีนแล้วครับ จีนไปสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าให้กานา ไปสร้างโครงข่ายให้เอธิโอเปีย แล้วก็ดึงแบงก์ของแอฟริกาให้เข้ามาอยู่ในระบบการชำระเงินของตัวเองที่ชื่อว่า CIPS ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของ SWIFT นี่คือการสร้างเขตเศรษฐกิจเงินหยวนที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ที่ผ่านมาฝรั่งชอบบอกว่าจีนทำกับดักหนี้ แต่แผนนี้มันเหนือกว่านั้นครับหนี้สินคุณอาจจะเบี้ยวได้ แต่ไฟฟ้าคุณขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียว การเป็นเจ้าของแหล่งพลังงาน มันคือการคุมเส้นเลือดใหญ่ของประเทศนั้น ซึ่งทรงพลังกว่าการเป็นเจ้าหนี้หลายร้อยเท่า และเพื่อตอกย้ำว่าจีนเอาจริงขนาดไหน ลองดูเมกะโปรเจกต์ที่เขากำลังสร้างสิครับ เขื่อนยักษ์ยาลุงทังสโป สร้างที่ทิเบต ใหญ่กว่าเขื่อนสามท้า10ที่มาใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ถึง 3 เท่า ผลิตไฟฟ้าได้มากพอที่จะเลี้ยงคนทั้งประเทศอังกฤษได้เลยนะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทอเรียม นี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ปลอดภัยกว่า สะอาดกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบเดิมๆ ที่สำคัญคือมันเป็นเทคโนโลยีที่อเมริกาเคยวิจัยในยุค 60 แล้วก็ทิ้งไปครับ จีนไปเก็บเอาของเก่าที่อเมริกาทิ้งมาปัดฝุ่นและพัฒนาจนสำเร็จ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของความแตกต่างระหว่างแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวของจีน กับการมองแค่กำไรระยะสั้นของอเมริกา แล้วพอถึงวันที่โลกไม่ต้องการดอลลาร์อีกต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นกับอเมริกา หายนะสิครับ และจุดตายที่เจ็บปวดที่สุดของอเมริกาในยุคนี้ก็คือ สงคราม AI อเมริกาอาจจะมีชิปที่ดีที่สุดในโลกจาก NVIDIA มี AI ที่ฉลาดที่สุดจาก OpenAI แต่ทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ที่ทับกระดานราคาแพงเท่านั้น ถ้าไม่มีไฟฟ้าที่เสถียรและเพียงพอไปป้อนให้กับ Data Center ทำเนียบขาวของอเมริกาเองก็ออกมาโวยวายแล้วว่า ความต้องการไฟฟ้าจาก AI มันกำลังจะพุ่งสูงจนน่ากลัว และอเมริกากำลังแพ้ในสงครามพลังงานกับจีน ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับบอกว่าจีนนำหน้าไปหลายขุมในเรื่องแหล่งพลังงานสำหรับอนาคต มันเหมือนกับอเมริกามีเครื่องยนต์รถแข่งที่แรงที่สุดในโลก แต่จีนเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันทุกแห่งบนโลกนี้ คุณว่าใครจะชนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันสอดคล้องกับทฤษฎี The Changing World Order ของเจ้าพ่อนักลงทุนอย่างเรดาริโอเป๊ะๆเลยครับ เขาบอกว่าจักรวรรดิจะล่มสลายเมื่อเจอ 3 ปัจจัยพร้อมกัน 1. มีหนี้สินมหาศาลและพิมพ์เงินเยอะเกินไป 2. มีความขัดแย้งภายในประเทศอย่างรุนแรง และ 3. มีคู่แข่งภายนอกที่แข็งแกร่งขึ้นมาท้าทาย ซึ่งอเมริกาตอนนี้มีครบทุกข้อเลยครับ เมื่อโลกเทขายดอลลาร์ เงินดอลลาร์ที่อยู่นอกประเทศหลายล้านล้านจะไหลทะลักกลับเข้าอเมริกา ก่อให้เกิด hyperinflation หรือเงินเฟ้อรุนแรงแบบที่เราเห็นในเวเนซุเอลา อเมริกาจะไม่สามารถขายพันธบัตรเพื่อกู้เงินมาใช้จ่ายได้อีกต่อไป ดอกเบี้ยจะพุ่งกระฉูด ตลาดหุ้นจะล่มสลาย และที่สำคัญที่สุด อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอเมริกาอย่างการคว่ำบาตรก็จะกลายเป็นของไร้ค่าทันที เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าสมการอำนาจของโลกได้เปลี่ยนไปแล้วครับ ตลอด 50 ปีที่ผ่านมา สมการคือ น้ำมันเท่ากับดอลลาร์เท่ากับอำนาจ แต่สมการใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 คือ ไฟฟ้า เท่ากับหยวน เท่ากับอำนาจ นี่ไม่ใช่การเชียร์จีนหรือแช่งอเมริกานะครับ แต่มันคือการมองความจริงว่า โลกกำลังเดินไปทางไหน ในฐานะนักลงทุน คนที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลงจากระบบปิโตรดอลลาร์ไปสู่อิเล็กโตรหยวนได้ก่อนคือคนที่จะสามารถปกป้องความมั่งคั่งของตัวเอง และมองเห็นโอกาสมหาศาลในระเบียบโลกใหม่ได้ก่อนคนอื่น จำไว้ให้ดีครับ กระแสของพลังงานคือตัวกำหนดทิศทางของกระแสเงิน Energy is money ตามพลังงานไปแล้วคุณจะไม่หลงทางครับ สรุปทั้งหมดใน 1 นาทีนะครับ ดีลปิโตรดอลลาร์อายุ 50 ปี ที่ทำให้อเมริกายิ่งใหญ่ได้จบลงแล้ว บัลลังก์ดอลลาร์กำลังสั่นคลอนอย่างหนัก โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคน้ำมันสู่ยุคไฟฟ้า ซึ่งจีนได้กลายเป็นเจ้าโลกด้านพลังงานไปเรียบร้อยแล้ว ทิ้งห่างอเมริกาที่โครงข่ายไฟฟ้ากำลังจะล่มสลาย จีนใช้ความได้เปรียบนี้สร้างระบบหยวนไฟฟ้า โดยการไปสร้างโรงไฟฟ้าทั่วโลกแล้วบังคับให้จ่ายค่าไฟเป็นเงินหยวน นี่คือการสร้างความต้องการเงินหยวนขึ้นมาแทนที่ดอลลาร์ แผนนี้ไม่ใช่ทฤษฎี แต่เกิดขึ้นจริงแล้วในลาว และอีกหลายประเทศในแอฟริกา แผนนี้โจมตีไปที่จุดอ่อนที่สุดของอเมริกา นั่นคือการขาดแคลนพลังงานสำหรับสงคราม AI ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ผลลัพธ์คือการล่มสลายของเงินดอลลาร์ และการเปลี่ยนผ่านอำนาจโลกครั้งประวัติศาสตร์ นักลงทุนต้องตื่นตัวและปรับพอร์ตเพื่อรับมือกับโลกใหม่ที่พลังงานคือเงิน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆ ที่เป็นสายล่าสินทรัพย์หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างรีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกไฟฟ้า คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม Subscribe เลยครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ